โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน ANIME BRAWL ALL OUT คลิปนี้เนี่ยจะมารีวิวตัวละครฮิโซกะ ห้า ดาว เป็นตัวละครใหม่ในอัปเดตนี้ stat ของฮิโซกะเลเวลยี่สิบห้าเนี่ย damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เลือด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก damage ตีอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบหก damage เก็บบันทึกอยู่ที่ สามพันสามร้อย ส่วน speed ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับการโจมตีปกติของฮิโซกะเนี่ยมีอยู่สองรูปแบบ รูปแบบแรกเนี่ยจะเป็นการปาไพ่ใส่เป้าหมายเดียว ถ้า damage ประมาณ สามร้อย ขึ้น แล้วก็ยังเสก debuff ทำให้เป้าหมายที่โดนเนี่ยโดน damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง hit รูปแบบที่สองเนี่ยจะเป็นการสุ่มทำ damage ใส่ศัตรูสามตัวทำ damage ตัวละสองฮิตเฉลี่ยแล้วเนี่ยฮิตละหนึ่งร้อย damage โดยถ้าหากว่าเหลือศัตรูตัวเดียวใน map เนี่ย damage ทั้งหมดหกฮิตเนี่ยจะรวมที่ศัตรูตัวเดียวเลย ราวๆหกร้อยได้ damage ถ้าเกิดตีตัวเดียว สำหรับ ulti ของฮิโซกะเนี่ยเขาจะทำ damage ใส่เป้าหมายเดียว damage ที่ทำก็ประมาณ แปดร้อย แล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยติด debuff โดน damage แรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ฮิต สำหรับ passive ของฮิโซกะเนี่ยทุกครั้งที่ฮิโซกะเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเขาโจมตีเนี่ยเขาจะ heal ตัวเองจนกว่าเลือดเขาจะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวฮิโซกะ ห้า ดาว เป็นตัวละครที่ผมคิดว่ามีดีในด้านการ stun บอสนะ ค่อนข้างดีมากเลย เพราะว่า ulti ของฮิโซกะเนี่ยเก็บเร็วมาก ไปได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น story เอาไว้ stun บอส infinity เนี่ยเอาไว้ stun บอสได้หลักๆเนี่ยบอสโหดมาก ส่วนลง raid เนี่ยไปได้สอง raid นะคือ raid โจโจ้กับ raid นารูโตะเอาไว้ stun พวกบอส